갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐 어.
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันแป๊บหนึ่งนะครับผม
매 번 야야야야 야.
ครับมาดูด้านในนะครับผมด้านในนะครับของ XL Plus นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโทนดำคอนโซลนะครับจะเป็นโทนดำเลยนะครับผม ดูดุดันนะครับดำหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งนะครับของไอ้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบานะครับผม แล้วก็มัลติฟังก์ชันนะครับในการสั่งงานนะครับผมฝั่งนี้นะครับสั่งหน้าจอ Android นะครับผมสามารถกด รับกดวางสายได้นะครับผมแล้วก็บวกลบได้เราสามารถที่ control ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับผมฝั่งขวามือนะครับผมเราจะคุมหน้าจอหน้าปัดต่างๆนะครับผม สถานะการทำงานนะครับผม เหลือกี่กิโลนะครับผมใช้ได้กี่กิโลถึงจุด E นะครับผม เชื้อเพลิงต่างๆนะครับผมฟังก์ชันตั้งค่าต่างๆใช้งานง่ายครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาได้ครับผมปุ่มนี้นะครับ ผมขอข้ามไปเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับผมเป็น10 นิ้วนะครับผมใช้งานฟังก์ชันนะครับเหมือนโทรศัพท์ได้เลยนะครับจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเชื่อมแชร์ Wi-Fi Hotspot ได้นะครับผมโหลดเลื่อนลงนะครับบลูทูธหรือว่า Hotspot ได้แชร์ Wi-Fi ได้นะครับใช้ Wi-Fi ของโทรศัพท์เรานะครับผมแชร์นะครับผมได้เหมือนกัน นะครับผม Hotspot นะครับแชร์ได้การปรับตัดภาพหน้าจออันนี้ลูกเล่นนะครับเหมือน โทรศัพท์เลยนะครับผม นะครับเราจะไปฟังก์ชันต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้พาไปอาจจะลวกๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มๆนะครับในการใช้จอ Android ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับอันนี้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เห็นไหมครับฟังก์ชันเล่น YouTube เล่นอะไรได้หมดนะครับผม ใน Google ได้หมดนะครับหรือว่าจะดู ครับมี YouTube ด้วยครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะครับผม กล้องบันทึกหน้าจะติดที่ตรงบนนะครับข้างหลังของกระจกมองหลังนะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นภาพของกล้องบันทึกหน้านะครับหรือว่าจะมีกล้องบันทึกหลังนะครับเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์นะครับแล้วเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับของ Ford นะครับจะดึงขึ้นนะครับเข้าเกียร์แล้วก็ดันนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับนะจะมีกล้องถอยหลังนะครับมีระยะบอกให้ด้วยนะครับผมมีการปรับแสงปรับสีได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมปรับสีให้เต็มแล้วนะครับผมถ้ามืดไปก็ปรับให้มันได้นะครับปรับได้นะครับผม อันนี้เข้าเกียร์ธรรมดาก็จะมาโหมดที่จอหน้าเหมือนเดิมนะครับ หรือเราอยากจะออกจากจอนี้นะครับ ก็ไปที่รูปบ้านนะครับ ผมพอรูปบ้านปุ๊บหน้าจอหลักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมใช้งานง่ายนะครับจอ Android นะครับ ผมมีฟังก์ชันภาษาไทยต่างๆนะครับ เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot ได้นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับมาใช้งานไม่ได้นะครับผม ครับโดยรวมนะครับลืมบอกไปนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในให้ดูแล้ว แต่ว่าเบาะหนังตัวนี้ปกติจะเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราติดเบาะหนังนะครับ เพื่อความบำรุงรักษาง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะติดเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ มีตะเข็บแดงนะครับของด้าย แล้วก็ ตัว ฝั่งประตูนะครับ แล้วก็ทำสีแดงให้ด้วยนะครับ มันจะทำสีเดียวเข้ากับตัว ด้ายนะครับ ถ้าเกิดเราสั่งด้ายสี เงินนะครับ สีฟ้ามันก็เราก็จะทำตัวนี้เป็นสีเงินสีฟ้าเช่นเดียวกัน ตะเข็บของด้ายนะครับของ คอนโซล ตรงประตูนะครับผม ครับ Open Cab นะครับสามารถเปิดได้นะครับสองฝั่งนะครับกว้างขวางนะครับ ผมตัวนี้ผมขยับเข้ามาสุดแล้วนะครับขยับเข้ามาสุดเพื่อการถ่ายทำนะครับ ตรงนี้ครับช่องว่างเหลือเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมอันนี้อุปกรณ์ที่เราคืนนะครับ คือลูกค้าเดี๋ยวจะมีผ้าคลุมรถด้วยนะครับ มีร่มนะครับ มีอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ที่ต้องแถมให้ลูกค้านะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เราต้องแถมให้นะครับ โอเคนะครับอย่างไรถ้าอย่างไรนะครับสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องจานจาฟอร์ดโปรชั่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ จะได้เลิกแล้วนะครับ สวัสดีครับ